ไม่ส่งดังบ่ต้องเสียงค่ะเมื่อได้ได้มาไข่เนอ่าตอนปอดตอนสตอรี่อปุงอันคากว่าเลปอกเตราในค่ะเนาะอันคาไลเตรียมไว้ฝ่ายอังกฤษในก็มีอยู่หนึ่งหน้าในค่ะเนาะ Today I'm going out with a friend. เมื่อในเกาคากะเลจอมไต้ก็ก็หนึ่ง We are riding on a boat across Tera from Border Bay. เฮาคาขี่เฮออ่อนลำหนึ่งเสกว่าอ่ากว่าแนะนำตอนดาได้ข้ามกาพังไปป่นอ่าเตราในค่ะเนาะ It's nearly sunset time and is comfortable and windy as we as we are sitting on the boat crossing to Dera between Badabai. อ่ากลางวันก็จำได้ตกยาวในค่ะเนาะเฮาคาอ่าจอมอันเฮาคาขี่เฮอกาที่ในน้ำอ่าตอนดาได้ข้ามมาพังไปป่นเตราในค่ะเนาะเดี๋ยวก็ลมก็ปัดทองมาก็ลอยอ่าเดี๋ยวก็กัดเย็นดีค่ะเนาะ The wind blow to my ears and the sound of the water blow my uh, relax my mind. อ่าลมท้องมาอ่าลมก็ท้องมาเป่ามาหิมหูในค่ะเนาะเดี๋ยวก็อ่าเสียงน้ำอันมอมานั่นก็เฮ็ดให้ใจในบ่กัดเย็นก็เป็นกำค่ะเนาะอ๋อเสียงอังกฤษบ่บิลี It's really a wonderful evening for me. อ่าตอนดักคาได้อ่าเป็นข้าวยามปอดคำอันอ่าลีเซอร์ใจเลเซเบิล We are about fifteen people on the same boat. Uh, we have to pay uh, one dirham for each person. เฮาคามีก้นอยู่เนอเฮอมอคือสิบห้าเกาะอ่าหนึ่งเกาะก็ได้เลยปันอยู่หนึ่งเปียค่ะเนาะหนึ่งเปียเดี๋ยวว่าหนึ่งเปียหนึ่งคันก็มั้ง one dirham นี่ค่ะเนาะเพราะว่าเงินมันก็สี่ปากค่ะเนาะสี่ปากค่ะมาเร็วได้เนาะ I think in our currency is about four hundred kyats. It's worth paying. กึ่งกามันอยู่ค่ะเนาะกึ่งกาปันมันอยู่แต่ว่ากาปอเซเบิล I think this the cheapest one. Transportation. Now we have reached on the other side. เดี๋ยวเขาก็เพียวกับพังไปพูดเอาค่ะเนาะ Now we are getting out of the boat. อ่าตอนเลี้ยวเขาลงเฮอมาแล้ว We are ahead to Chinese market. ตอนเลี้ยวในเฮาดีกว่าจูดีเสียงแขค่ะเนาะ Now it's very late. It's about six p m in the evening. ตอนเลี้ยวในอ่าอะไรว่าลึกอ่าลายเอาค่ะเนาะดอกลาคือหกโมงหกโมงตามคำ We bought some Chinese food and have our dinner at Indian restaurant. เฮาคาซื้ออ่าตั้งกินที่เสียงแขนั่นมาอิดอิดออดออดค่ะเนาะมันนั่งปอกสี่ว่าอีสังในสิ่งว่าจังเนาะ เดี๋ยวก็เฮาขึ้นมากินข้าวคามตีเสียงกลาในกันเนาะ We finished drinking tea or chai. เฮาคากินน้ำเนงเย้าๆอำนั้นก็น้ำเนงชายในเขาห้องน้ำเนงค่ะเนาะแล้วก็กินข้าวเย้าๆ We finished our dinner. Now we are getting back to our room. อ่ากำในเฮาได้ขึ้นปอกมาที่ห้องเฮาขึ้นเย้า On the way back home, I continued writing about the thing I was doing this evening. อ่าเมื่อข้าได้ขึ้นปอกมาเฮือนในก็ข้าอ่าตึกเตรียมอ่าสืบเตรียมกว่าอ่ารออันเขาคาเฮ็ดสั่งมาเย้าอ่าเมื่อตามปอดตามคำในนี่ค่ะเนาะ Now I am on the boat again. ตอนเลี้ยวในก็ค่ะขึ้นบอกขึ้นมาตีเฮืออันที่ขึ้นบอกขึ้นยาวค่ะ The water is dark now and the the มันขำมันขำ and the and the reflection of the light from the each of the building is brightened. ยก็อ่าใช้เฮือแรงอันลูกตีมาตีเฮือนเบือนเจ้านั้นมาท่องที่ในน้ำนี่ก็อ่ามันมีอ่าเฮือแรงกับจอมผังน้ำหมดค่ะเนาะ Upon upon the beach เนาะ Upon the beach นี่ก็อ่าเหนือน้ำนี่ค่ะเนาะสายเฮือแรงอันลูกตีเฮือนเบือนนั่นมันมาถ่องใส่ที่เหนือน้ำแหละให้ได้น้ำหิมผังน้ำนั้นเฮือแรงกานี่ค่ะเนาะ The song of the water and the wind is not a bit change, but the sky is dark and all the environment is lighting. เสียงน้ำก็อ่ำแหลกลายอ่าเสียงลมก็อ่ำแหลกลายนี่กันเนาะอ่าเหมือนเก่าไว้ตึกเป่าตึกกัดเย็นเหมือนเก่าก้อยเก่าว่าอ่า the sky is dark ก้อยเก่าว่าอ่ากลางหาวในมันรับเสียงยาวยาวก็หิมห้อม the environment is lighting หิมห้อมในเฮอแรงกับมดในกันเนาะเหมือนจังวันนอกเข้ากันนะเพราะว่ารับเสียงมากก็เพื่อนเผินมันไตไฟแรงทางฝั่งมันเขาแรงกันนั่น Sajjad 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 is Indian. Sajjad ในเป็น Indian. Is selling mobile and laptop, all mobile accessory. มันขายพน Sajjad มันขายพงและขายแล็ปท็อปเปิดเสียงล้านพงในก็ว่าเนาะ He asked me what I write up. He asked me what I was writing. มันถามว่าเกาคาตึกเตรียมสังอยู่ I told him I was writing a note. เขาคาลาดมันว่าเขาคาตึกเตรียมอ่าตึกเตรียมลองหมายต้องอิดอิดออดอย่างเงี้ยเนาะ We were on the same boat. เฮาคาขี่เฮือมาจ้อมกันแลมันตักนะครับเนาะ He's kind of friendly to me. อ่าอ่ามันในอ่าเรียนก็เดียวนะครับเนาะเรียนเรียนก็เดียวตอนนักคาได้นะครับเนาะ ไปก็ว่าดอเหลียวใน Now we are reached on the shore. ดอเหลียวเฮาพังเฮาเพียวพังยาวเฮาลงเฮือมายาวพอลงเฮือมายาวก็ story end.
ยาวๆขนาดยาวๆแต่ก็ขออย่าไปลืมเด็ก subscribe แห้ง YouTube our support channel. Thank you very much. This is the end of the story. I hope you enjoyed this video. I hope everyone could understand this.
Bye bye. See you next lesson.